ฮัลโหลหยง ฮัลโหล
มันนึก
ฮัลโหล
บอถ้าถ้าแกมีสตังค์นะ
หยง
นั่นแหละ
หยง
ถ้าแกถ้าถ้าสมมติแกมีสตังค์นะ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้อยู่กับผมเต้นปนกรนะ เนื้อจะหนึ่งหนึ่งกับน้องกัน ซึ่งน้องนั้นกระจอกมากนะ
ได้ค่านอนหนีมาได้ มันกกอกกอกพรุ่งนี้แม่หยุด
บ้านอกกอกอีกแล้ว
แม่พรุ่งนี้แม่หยุดแม่อยู่กับหนู อย่าอย่าเม้มปาก
อืม
เออพ่อ
<laughs>
มาแล้ว
เขาทำอะไรของเขาอะ ไม่คิดจะซื้อผมได้เหรอ โอเคเดี๋ยวนี้ที่เอาเอ็กแปดด้วย
ไม่ใช่มันประหยัดน้ำ มันก็เออทางหินก็ประหยัดน้ำมันเดี๋ยวพ่อเทคนิคกับพ่อเอาไปคนละคันเอา
ไม่มาดีกว่าครับ ผมเอาสกานั่นแหละนะ
นะ
สกาเล่นคู่กับอันนี้
เฮ้ย โอ้โห
มันมาเร็วเดี๋ยวมันก็อันนี้อันนี้ปอมันยังมาเล่นกับปอมันไปเล่น
ไปเลย
ลอยออมอยู่ที่เราฟอมอต้องหกไอออมรู้ปะกูรอมึงอ่ะนะ หกกู
แล้วเนี่ย
ทำอะไร
เม้มปากทำไม
กูทำอะไรเสร็จแล้วมึงหกโมงใช่ปะ
ทำไมต้องเม้มอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ห้าโมงครึ่ง
ทำไมอ่ะ
วันนี้ต้นแม่หกโมงลงไปเลยนะ
ทำไมต้องเม้มอ่ะ เพราะอะไร
มึงไม่มีใครเลยอ่ะมีแต่พี่ปอนนั่งคนเดียว
เนี่ยดู ผอมกว่าเพื่อนเลย
ไม่ใช่มึงรู้ป่ะมีแต่พี่ปอนนั่งคนเดียว
ก็ผอมไง
ทำไมผอมอ่ะ
แล้วก็โอ้จองสอง
ก็เพื่อนมีแต่เพื่อนตัวใหญ่ๆ
เออ
มีคนเจอบ้างปะไม่ไม่รู้
คนนั้นน่ะเป็นเพื่อนสนิทเติ้ล
คนไหน
คนที่ถือพานน่ะเป็นเพื่อนสนิทเติ้ล
ใครที่อะไร
เขาไม่ได้กลัวหรอก
ไอ้อะไร
โอ้
มันไม่มี
คมคม
ที่อะไรผม
มีพี่ปอนนั่งคนเดียว
ไม่ใช่ ชื่อไบร์ท
แม่หกโมงลงเลยนะ
ไอเบไอเบลไม่เห็นมีเลย
พ่อ พ่ออันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอเบล
พ่อ
ไอเบลมันไม่ได้
คืออะไรอ่ะ
ถือพาน
เออ
พ่อ
ผักบุ้งดอง
บุ้งคืออะไรอ่ะ
โอ้ชอบหลอยวายหยงอ่ะ
อ่าแล้วไอเบลไปไหนอ่ะไม่เห็น
คนหลอย
ไอเบลมันเป็นนางรำ
ใช่ ธรรมะส่งมาในกลุ่ม ก็เลยรู้
สว่างแม่ยังไม่กินข้าวเลยเติ้ลเดี๋ยวไปกินข้าวกันลูกเออมันกินข้าวมาแล้วนี่หว่าพ่อ
โอ้ยใครวะ
ข้าวกับลาบหมูให้
อะไร มันไม่ได้ยินหรอก
ครูดุไหมเนี่ย
เออ ไม่ดุ ไม่ดุเลยบอกดุ ไม่เห็นดุเลย ดุตรงไหนเนี่ย ไม่มีความดุเลย
จริงป่ะ
จริง
สิ่งที่คุณพูดได้ถูกบันทึกส่งหาภูวิแล้ว
<laughs> เสร็จ
เฮ้ยครูใช้แอปเนี่ยนะครู
อืม
หน้าไอเติ้ลหน้าใสเลยเห็นไหม เด็กยิ้มดิ
แอป Beautiful โอ้ย อย่ายิงดิวะ แม่งใช้แต่ วี เอส เอส ใส่ของ ยิงหัว
คือคิดแล้วว่าวันนี้ต้องกลับบ้านเพราะว่าจะมากินแค่นี้
รองเท้าก็ไม่ได้ใส่เข้าก็ไม่ได้กิน
ฝันร้ายไปคนที่หนึ่ง
หนังก็ออกก็ได้
วันนั้น
จบจบ
คงถูกไหม ใช่ ตอนตรงนั้น กลัวฟ้าหอมแล้วก็ ความไม่มีใจ ความฉันคงจะไป คนที่คนตัวลงมา นั้นนั้นนั้น
พระอะไรอ่ะ พระพิพัฒนากร โภคธง เขาชื่อพิพัฒนากรเหรอ
แล้วพอโอนไปแกบอกว่าไงบ้าง
ขอบใจ
ไม่เกี่ยวกูเลือดน้อยอยู่ สองควงมันยิงตัวเลือดน้อยแป๊บเดียวตาย
เขาขอเว้นพันห้าเลยเหรอ หรือว่าประมาณพันห้า
เอ้า
สอง
เอ้า
สองพันนะมั้งเห็นพูดสองเก้าพันได้นะ
ได้นะเพื่อนได้นะ
ทั้งปี
งัดหัวไม่เก่งหรอกกระจอกนะ
ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ เราไม่ค่อยมีเนาะ
อืม
สองถ้าสองเดือนถ้า
เอ้ามึงโทรทำไมนักหนาเนี่ย
แปดร้อยกว่าเดียว
ฮัลโหล
ประกันสังคม
ฮัลโหลงั่ง
อ๋อสองเดือนเลยเหรอ
อะไร
ไม่รู้
ถ้าสองเดือนก็ มันสี่ร้อยสามสิบไปเนาะ มันก็แปดร้อยไป
อะ
อ๋องั้นเวลาแกไปหาหมอแกก็ประกันสังคมเหรอ
ฮัลโหลอะไร
เออน่ะให้แกติด
เออ
โอ้เนี่ย
จะไปหาหมอ
ชอบโทรมา
ฟรีมันจะได้ไม่ขาด
โทรก็ไม่ได้ยินเสียง
ถ้ามีตังค์ก็จะจ่ายให้นั่นแหละ
ได้ยิน
แค่เดือนละสี่ร้อยเอง
เออมึงมาว่างแต่มันใจเนี่ยมันใจ
ฮัลโหล
นะ
โจะโจะ
คะ เอออย่างไร ถ้า
ฮัลโหล
สามเดือนกับพัน
ฮัลโหล
มีก็ตั้งเนี่ย ดีไอ้นั่นน่ะโทรมาหากอง อยู่อยู่อยู่ ตอนที่เขามีหันนะเขาป้าไปเลี้ยงกุ้งเลยไง
จำไม่ได้แบบตอนนั้นมันน้อยล่ะ
สมัย
เออ
แต่แบบ
เนี่ย น้อยตายยัง
เขาน้อยเขาจะมาได้หรอกเออ
ข้าวไวเติ้ลข้าวไวเติ้ล
แต่หมายถึงว่านั่นแหละก็คือนั่นแหละ
ไปกินในกุ้ง
แต่จำไม่ได้เออ
แล้วก็หั่นใจ เราหมูหมูนั่นหมูแกเลี้ยงไว้นะ หมูไปทางไหนหมดไอ้เปิงป้าไปจะได้สักคนน่ะ ไปทางไหนไม่รู้ล่ะ
ไม่ใช่ยาพี่น้องจะมาช่วยเหลือได้แต่เออ
มาไกลสิบ้านหลังใหญ่ๆเขาไปกัน
นั่นแหละไป
เพราะพวกเนี้ยคือคนไม่รู้จักบุญคุณคนเนาะ
อืม
ไปแต่ ในบุญด้วย
เขาบอกว่าพ่อพ่อแกมันไม่ได้ไม่ได้เป็นพระนะเป็นฆราวาสอะ
เขาไม่ได้ไปง่าย เขาไม่เล่นได้
หยิบตรงไหนก็ได้เงินน่ะ
แล้วหันแล้วมาอยู่ดีแกถึงไป
ใช่ว่า
เอามันก็พูดไม่ฟังวะ
บวชอ่ะ บวชเยอะนะ
บนอะไรไม่รู้
ก็นะครับท่านผู้ชม
บวชแก้บนพอบนแล้วก็เลยไม่
น้องผมนั้นได้กระจอกมากๆ
ชีวิตจะหักเห
เพราะอะไรรู้ไหม
เออคิด
เพราะอะไร
สึกมาก็
เพราะอะไร
อายุเยอะแล้วลูกเมียก็ไม่มีพ่อแม่ก็ตายหมดแล้วเงี้ย
น้องไม่ยอมพูดอ่ะ งั้นตัดนี่ผมชนะเลย
มีตัวคนเดียวลูกโทนเงี้ย
ตอนนั้นน้องก็หลอยอ่ะ เขาห้ามหลอยอะครับ
เขาคนเดียว
ไม่มีพี่น้อง แม่ก็ตายแล้วพ่อ
เล่นในแดนต่อกันครับ
พี่น้อง
ก็ตาย
เป็นลูกเป็นลูกเมียหน่อย
คำว่านะพ่อถ้าพ่อ
ลูก ลูกเมียหลวงที่เขาไปเผาไอ้ศพกันนะนะ
อืมถ้าพ่อมีตังค์อ่ะ
เออ เป็นนายทหารเป็นอะไรยังข้างหลัง
ก็ให้แกไปเถอะถือว่าทำบุญ คือแบบแกจะคืนตอนไหนหรือว่ายังไงก็ ถ้าทางแกก็คือไม่ต้องไปทวงอ่ะ พ่อ นั่นหมายถึงว่าถ้าแกโอนมา
เนี่ย
เป็นหมื่นแต่หาย
เออแบบว่า มันแค่ปัญหาแล้วหามาได้ก็ได้ถูกหรอก ถ้าถ้าแกแบบยังไม่มีคืนก็ไม่ต้องไปถามแก
ถามพ่อ
เห็นช่วงนั้น
แกสนิทกับพ่อเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพอตอนที่มาเข้าไฟฟ้าใหม่ๆอ่ะแกมา แกไม่รู้จักใครเลยไง แล้วก็มา
อ๋อยังอยู่ไฟฟ้ากับพ่อ
เออพ่อก็ เอาซ้อนท้ายไปแบบมาเก็บตังค์ เก็บตังค์โอ้ยว่าอะไรโอ้โหรถกูอาร์เอสเอส
เล่นในแดนต่อ
ตัวใหญ่ รถกู
อ่าถ้ามีเสียงรบกวนก็
แต่ แต่ก็ไป
เป็น
ขออภัย เดี๋ยวผมขอปิดเพลงก่อน ไม่
นั่ง
เสียงเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์
นั่งเขานั่งอยู่
พระพูน่ะนะ
โอเคครับ
ที่กระตั้มน่ะกะ
แต่ก็ไปแล้วไปแล้วกัน
<laughs> อ่ะเสียงดังจัง
สนิทกันอะไรกันก็ทำอะไรพอ เขาได้เอานั่นแล้วก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ก็จัดสายให้
เดี๋ยวผมจะรับนี่อ่า ที่มันอ๋ออะไรอีก
เขาเห็นนะเพื่อนสนิทพ่อนะ
ไม่สบายอ่ะ
เก็บ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่บวชเป็นพระก็ตายอ่ะน้องน้อยอ่ะ
ไม่สบายอ่ะเนี่ย เนาะ
ฮะแม่
ยัง
แม่เพื่อนสนิทพ่อหน้าบอกว่าเป็นพระก็ตายมันก็ไม่อะไร
ถอดอันนั้นมันสิ กูจะแกมันคือมันไป
เออมือ
หาแม่นะ
ไม่สบายไม่
บ่สบายนะนี่ อันก็
เออ
เขาป่วย เขาอยากมาหาแม่เขาเขาเลยป่วย
ไม่สบายเหรอ ใช่ไหมเออระวังอันนั้นจะแกล้งหูแกล้งตา
อืม
มาตักมาอีกที
ไม่เอาไม่เล่น มาเอามาเอามาเนี่ย มา
น้องตา หาน้องไหม
ตาดองผักบุ้งอะไรวะเนี่ย
ลองแบบย่าง ลองจิ้มกับน้ำพริก
เอาอะไรไปไว้ที่หูอ่ะ
แล้วต้องมีน้ำพริกกะปิอีก
เอาอะไรไว้ที่หูอ่ะ
โอ้ อยากงามละอ่อนเนี่ย
นมข้นหวานเหรอ ขอ ขอได้ไหม ขอนมข้นหวานเราได้ไหม ขอได้ไหมจ๊ะ ขอได้ไหมจ๊ะ ขอนะจ๊ะ ขอได้หรือเปล่าจ๊ะ ขอนมข้นหวานได้ไหมหรือเปล่าจ๊ะ นมข้นหวานมาเล่นด้วย
อะไรลูกเอาให้แม่เหรอ
เผ็ดว่ะ
โอ้มันเรียกไปเลย
เออ
ต้องเต็งจน
น้องน้อยป่ะลูก
มึงกินเลือดน้องน้อยเหรอ
ตกแบบนั้น
ฮะลูก ฮะตะวันกินเลือดตะวัน
โบสถ์สีชาติ ยืนนั้นมันฝนตกไหม สบายได้ไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
อืม
หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป
โอ้หน้าตาเป็นเจ้าก็มานอน
หากคืนฝนโปรยลงมา
เนี่ยท่านมีผัวเนี่ย โดนผัวฆ่าตาย
ไหน
นอน เป็นหนุ่ม พอหน้าตาจะงาม หน้าตานะ
เอส เอส อาร์ ด้วยมือไว้ ปรากฏโอเค
อื ม
Black and White โอ้โห
ที่ไม่ หนึ่งบาท น้ำหน้า
เดี๋ยวมันแม่งเป็นแบ็คดีกูทีเดียวก็ตาย
อืมต้องไปตำ
ถ้าเป็นล็อบบี้ก็ดี แม่มดสาว เป็นไงล่ะแม่มดสาว
เฮ้ยไปตอย อะไร น้ำมันตับปลา ทำไม่กินดีกว่าบำรุงสมอง
เออ
อืม อืม
เล่นซอมก็อีก เอ้ย ตรงนี้เป็นทางละ
อืม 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 ตะวัน พร้อมจะตีนะ
ฝน ตกไหม สบายได้ไหม เอาแกแม่ง อะไรเบส
มันเม้มปากไปอีกไว้แต่ตอนไว้แต่เรา
เล่นไอแดนอยู่เนี่ย เล่นไอแดนอยู่
น้ำลายไหล
ฮัลโหลอะไร
น้ำลายไหล ทำอะไรนะน้ำลาย
ฮัลโหล ได้ยินไหม
คิดถึงจังเลย
ฮัลโหลเบส น่ะ ขอโทษนะครับ บาย